การทำเกษตรนะคะ ต้องมีน้ำเป็นปัจจัยหลัก แต่ว่าปัจจัยที่สองก็คือปุ๋ย ปุ๋ยนี้ส่วนมากคนจะใช้ เคมีสมากแต่ที่สวนของป้าแววนี่ป้าแววจะทำปุ๋ยเอง โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีอะค่ะ โดยที่ว่าลดต้นทุนไม่ต้องไปเสียค่าปุ๋ย ของป้าแววอันที่สวนมันจะมี ปุ๋ยหมักขี้ปลา แล้วก็มีปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยไอ้พวกไอ้ขี้เป็ดอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีปุ๋ยไส้เดือนที่ว่าป้าแววทำขึ้นมาเองนะโดยที่ว่าเราต้องหาปุ๋ยที่ว่าเราไม่ต้องใช้จ่ายเบี้ยมาก ก็เนี่ยมีร่วมๆกันแล้วก็มีปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยขี้เป็ดแล้วก็ปุ๋ยขี้ไส้เดือนแล้วก็มาไฮไลท์สำคัญก็คือปุ๋ยขี้ปลาโดยที่เราไม่ต้องออกเบี้ย ไปตลาดแล้วก็ไปถามเขาว่ามีเศษปลามากมายเขาก็ให้ถ้าว่าเขามีแต่บางคนเขาขายคนที่ว่าเขาขายก็เราเนี่ยไปซื้อของก็ได้นะไปขอโดยที่ว่าเขาคนไหนที่เขาให้เราก็เอามาทำ เขาก็มีน้ำใจให้เราอยู่แล้ว รู้แล้วว่าเศษปลาของเขาไม่มีค่าเขาจะพาไปทิ้งอยู่แล้วแต่ถ้าเราเอามาทำ ปุ๋ยได้มหาศาลนะคะ โดยที่ว่าเบี้ยเป็นหมื่นๆนี่เราไม่ต้องเอาไปทุ่มกับดินเรามาทำเองแล้วก็เรามาช่วยบำรุงดินดินมันจะดีว่าที่ได้รับกับสารเคมี อุปกรณ์การเทว่าอีทำ ลำดับแรกก็คือถัง ต้องมีถังแล้วก็มีไม้กวนนะคะ มีไม้กวนแล้วก็มีกากน้ำตาลแล้วก็มีน้ำ ข้อสำคัญที่สุดก็คือขี้ปลาค่ะ ขี้ปลาที่ได้มาจากตลาดนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือพ่อดอซองพ่อดอซองนี่ไปขอได้จากเกษตรของอำเภอนะคะแต่ถ้าว่าไม่มีพ่อดอซองก็มักได้นะคะไม่ใช่ว่ามักไม่ได้แต่ว่ามันใช้เวลานาน กว่าสักนิดที่ว่าใช้พ่อดอซองเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันทำให้ย่อยสลายได้เร็วว่าที่ว่าเรามักโดยธรรมชาติค่ะ มาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยนะ ขั้นตอนแรกกาขี้ปลาที่เราเอามาเราก็เทใส่ถังเลยค่ะ อัตราส่วน ขี้ปลา10 โลเรากาเอาก็ได้นะไม่ต้องถึงกับชั่งพอเราประมาณเอาเองก็ได้ว่า ยกน้ำหนักแหละนี่ประมาณ10 โลกากน้ำตาล ประมาณ3 โล แล้วก็น้ำก็ประมาณ3 โลเราก็ประมาณเอาได้นะคะว่าน้ำ ว่าประมาณ3 โล ต่อขี้ปลา10 โลนะคะ ใส่ผสมกับกากน้ำตาลละลายกากน้ำตาลให้มันเข้าด้วยกันกับน้ำค่ะ นี่น้ำประมาณ3 โลนะคะ แล้วก็ ฉีกพ่อดอซอง ซองนึงถ้าฉีกเละต้องฉายหมดนะคะถ้าฉายไม่หมดเชื่อมจะตายเราต้องใส่หมดเลย แล้วก็ คนไปในทางเดียวกันนะคะปลุกเชื่อให้เชื่อมันตื่นนะคะ ประมาณสัก 2-3 นาทีได้ค่ะให้พ่อเชื่อมันตื่นนี่ค่ะ ถึงก็ให้ไอ้กากน้ำตาลมันละลายดีอะค่ะ จะต้องกวนไปทางติดทางเดียวกันนะคะ กวนจนว่านำกากน้ำตาลที่เราใส่ไปด้วยกันมันละลายปนกับน้ำได้หมดนะคะ ถึงก็พอกวนเสร็จแล้วก็เอากากน้ำตาลกับน้ำนี้ เทใส่ลงไปในขี้ปลาที่เราใส่ในถังนี่ค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็กวนนะคะกวนให้มันเข้ากันให้ดี พอกวนเสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดฝาได้เลยค่ะ ปิดฝา มักไว้ประมาณเดือนนึง ถึงจะเอามาใช้ได้นะคะ ถ้าว่าเป็นต้นใหม่ย้อยมันเลี่ยมย้อยที่ออกลูกเหลว20น้ำเปล่า20 ลิตร ไอ้น้ำมัก สัก1 ลิตร เพราะว่าตามวิชาการค่อยหน่อยว่านแต่ว่าที่สวนปลาแววจะใส่1 ลิตรต่อน้ำ20 ลิตรเพราะว่ามันจะได้ ไอ้ปุ๋ยมากว่าเดิมมันนะแต่ถ้าว่าเป็นต้นเหล็กมันพลิกหรือว่า เครือหรือว่าใครไรบะเนียน ยีน้ำฟักบัวนึงใส่ประมาณ3 ช้อน 4 ช้อนกินข้าวกับพ่อค่ะ เทียมรู้จักน้ำมักขี้ปลามาส่วนของมาแววรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะกับที่ใช้สารเคมีแต่ก่อนนะแต่ก่อนก็เคยใช้ค่ะไอ้ปุ๋ยเคมีไม่ใช่สารเคมีปุ๋ยเคมีอะค่ะ รู้สึกว่าต้นไม้มันอยู่แห้งๆเหี่ยวๆเฉาๆถึงว่ามีน้ำมีไรมีปุ๋ยก็ไม่เหมือนกับใช้น้ำมักนี้น้ำมักเนียน ถ้าว่าใช้เริ่มแรกไม่ถึงกับว่าดีนะปีแรกต้องปีแรกมันอาจจะว่าค่อยเวลาสักนิด3 ปีขึ้นไปรู้สึกได้เลยค่ะผลไม้ทุกอย่างจะกรอบหวาน รสชาติจะดีหมดทุกอย่างเลยไม่ว่าเรียนไม่ว่าชุ่มพูหรือว่า พลาวเลยนี่ค่ะรสชาติมันจะหวานแล้วก็เหมือนพลาวมันจะออกรสหวานและรสมันโดยที่ว่า เราไม่ต้องไปใส่อื่น ใส่เฉพาะปุ๋ยขี้ปลาอย่างเดียวมันได้ครบทุกอย่าง ถึงที่สำคัญ เราไม่ต้องไปเคลือบกับสารเคมีหรือว่าปุ๋ยเคมีสุขภาพเราก็ดีขึ้น โดยที่ว่าเรา ไม่ต้องออกเบี้ยแล้วเนาะ